ออกมาแล้วครับข้าคือ Goblin Slayer อาเฮือ อาเฮือจุ๊บ โอ้โอเค อาเฮือ เออ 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 สวยครับ มันเป็นร่อง มันเป็นร่อง เฮ้ย อย่าชนดิ โอ้โห มันชนนะ ไอ้เฮียสับปะรด มึงนี่เฮียจริง มันเป็นร่อง มันเป็นร่องทุกคน เออ วิ่ง วิ่ง วิ่งไป วิ่งไป เออ เป็นไง ฮะ เป็นไง ฮะ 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 เป็นไง ฮะ ฮะ เพื่อน หลุดเหรอ ฮะ หลุดเหรอเพื่อน ฮะ <laughs> ไปแล้ว เจ้า เอาเรื่อง อุ๊บเจ้า เฮ้ยจ้าป๊าป๊า ไปครับ เอ้า ชิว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  ชิวชิวว่าไงชาวรัก ล็อกตัวไม่ไหวล็อกใจได้ไหมคนดี <laughs> เอ้ย มาปะล่ะ เอาเหรอ เอาเหรอ หุบซ้ายหุบขวาหุบซ้ายหุบซ้ายหุบขวาโอ้ตีครับมันนะครับตอนนี้หุบซ้ายหุบขวา เอาเหรอไอ้หุบซ้ายหุบขวา เฮ้ย มา มวยกูเลยมา มา มาดิ มาดิ เฮ้ยเจ้าโอ้ยจะไอ้เฮ้ยไอ้เอาเหรอเฮ้ยมึงจะเฮ้ยไอ้จะหุบซ้ายหุบขวา มา มา กูเป็นมวยนะ กูเป็นมวยนะ เฮ้ยเอาจ้ะอุ้ยจะมาจ้ะกูเป็นมวยนะเว้ย กูเป็นมวย มาดิ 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 เอาแล้วเหมือน ตีครับ ตี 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 มา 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 มาตีครับ แทงเข่าครับ ตี ตี แทงเข่า มาดิ กูเป็นมวย กูเป็นมวย กูเป็นมวยนะ กูเป็นมวย เอามาดิครับ กูเป็นมวยนะ ฮะ กูเป็นมวยนะ โอ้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 สามแปด ว้าว เหี้ยเสียว ไหนใครเก๋า ทีนี้พี่บอกให้รู้ว่าออกของพี่เนี่ยใหญ่ที่สุด ออกหน้าไหนก็ไม่มีทางเทียบชั้นกับคิงออกได้เข้าใจไหมฮะไหนดูสิดูชมหน้า ไป ฮัตโช ไก่อีกแค่นี้ เฮ้ยอาชบินว่ะอาชบินดาวอาชบินครับอาชบินโอ้โอ้โอ้ อ๋อ ไปนู่นละ อัชวินอัชวินเราเจอกันอีกแล้วอัชวิน ตรงกลางครับ จังหวะนี้ โอ้โหลีชิ เดี๋ยว โอ้ อัชวินจะเพิ่งกูไปด้วยโอ้โหลีโอ้โห พวกมึงอะไรกันเนี่ย เหมือนพวกมึงเป็นซอมบี้ ซอมบี้คลั่ง สอ เอาเฮือรีบไปโอ้โหโอ้โห อ๋ออ๋อ ไอพวกออกต่ำต้อยจะมาสู้คิงออกอย่างนั้นเหรอฮะ ไอพวกหน้าโง่ อัศวินอ๋อ อัศวินยังอยู่อัศวินยังอยู่ทุกคน อัศวินยังอยู่อ่ะโอ้ไม่ธรรมดา อ่ะอัศวินอยู่ไหน ไปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปรอ โอ้โอ้โอ้ได้อยู่ครับทุกคนใจเย็นๆดิ เฮ้ยอัศวินมาดู อัศวินเราไปหลบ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  ไปหลบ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  สวยฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเกมนี้ไม่ต้องรีบ สวยพี่อัศวินหล่นอัศวินหล่นแล้วว่ะไม่อัศวินนายต้องเข้ารอบนายต้องมาชิงความเป็นหนึ่งกับ ราชาออกอย่างเราอัศวินหนุ่มไอ้ขี้เมามึงไปเลยนะอ้าวอุ้ยได้เฉยว่ะไม่เอาเรื่องนะ ไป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  อ๋อ อัศวินดาวอัศวินดำ อัศวินดำ อัศวินดำอัศวินดาวอัศวินมาแล้ว อัศวินมาแล้ว อัศวินอัศวินรอกูด้วยกูกินกล้วยอยู่บนหลังคา อัศวินพี่อัศวินไปไม่รอเราเลยไม่ได้ไม่ได้เราต้อง ไปกับอัศวินอัศวินกูเตะอีกกูตีเขาตีเขามาดิอัศวินเฮ้ยไม่ไม่ไม่อัศวินไม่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 นายอย่าตกนายอย่าตกขอร้อง สวยอัศวินสวย อัศวินไปรอแล้วว่ะ อัศวินไปรอแล้วว่ะ อัศวิน มือได้มานี่ มาดิเป็นมวยนะอัศวินกูเป็นมวยกูเป็นมวยนะมึงดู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 มวยไทยกูเตะซ้ายเตะขวาครับเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเอาดิอัศวินมาดิมาดิ ไอ้ไอ้ไอ้เอาตับตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับเอาอัศวินเอาอ่ะ ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับ มาดิอัศวิน มังพังอ่ะโอ้โหอัศวินหนีวะอัศวินไปไหน เหี้ย เนี่ยตอนนี้ตามล่าอัศวิน โอ้ย เอายังไงเอาโพนี่จ้าเอาโพนี่เหมือนแบบเอ้ยดึงกูซี่ดึงกูซี่ เอา เข้าเส้นชัย สวัสดีครับมาดูครับ พี่มาดูครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับที่แวะผ่านทางเข้ามานะฮะสวัสดีครับ คุณเหนื่อยจังวะ เพิ่งมาดูอ๋อขอโทษด้วยครับตาไม่ค่อยดีเพิ่งมาดูครับอ๋อ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่หายนะ เข้าสู่เกมหายนะ เฮ้ย ขอให้ได้อยู่ทีมกับเอนี่เลยดิ อยากอยู่ทีมกับอัศวินน่ะ อัศวินอยู่ไหน อัศวินสีอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแดงเฮ้ยเฮ้ย อ่ะไม่เป็นไร อ่ะสวย ไปเพื่อนอัศวินมึงเจอกูแน่กูบอกเลย ฝั่งนู้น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  ไปไปไป Holy shit
Nope.
เพื่อนสวยครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย
Nope.
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
Nope.
ทุกคน เอาไปเลยทุกคน เหี้ยเลยเนี่ยอัศวินอัศวินลงก่อน เอ้ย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 มองซ้ายมองขวาเฮ้ยนั่นไง
Nope.
Holy shit เฮ้ยไม่เราจะเป็นภาระของทีมไม่ได้ทุกคนเฮ้ย
Nope.
โอ้ย เอาเฮ้อเอา แม่งเลย เฮ้ยอัศวินอัศวินในสีอะไรครับ เดี๋ยวผมไปตามหาอัศวินก่อนไม่ได้สิอันนี้ต้องทำแต้มก่อนทำแต้มก่อนอัศวินนายอย่าตกรอบนะขอร้อง นายอย่าตกรอบนะเพื่อนนายอ่ะ ต้องมาอยู่กับเรา สวยเพื่อน ก็ไม่บอกว่าจะมาเถอะ อ่ะฮะอ่ะฮะ รอสวยฮะ
Nope.
โอ้ย สวยเพื่อน อ่ะ เฮ้ย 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 กูละ สวยครับสวยครับเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเพื่อนเดี๋ยวกูเองดูสเต็ปพี่ไอ้น้อง ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอัศวินอัศวินสีไหน เฮ้ย อยู่กับอัศวินมา เฮ้ย <laughs> มึงอัศวินกูจะฆ่ามึงเนี่ย ไม่มึงก็กูอ่ะจริงๆ ผมชอบเกมนี้มากครับใช่ อันนี้ ก็ชอบเหมือนกันนะครับผม เกมนี้เป็นเกมที่ผมรักมากผมบอกเลย เกมที่สนุกแล้วก็ เนี่ยนะ <laughs> อัศวินโอ้โห ปึ๊บอัศวินเรามาแล้วเพื่อน นายจำเราได้ไหมเราคือคนที่จะมาฆ่านายไง เอาดิอัศวินนายกับเราอะ ไม่นายก็เราอะที่จะต้องตก โอ้ไม่ โฮลี่โอ้ <laughs>